แล้วก็สำหรับหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะ คนที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่มีห้องน้ำเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็จะแต่ละคนก็จะมีตะกร้าเป็นตะกร้าแบบ ใส่แชมพูใส่ สบู่แล้วก็ใส่พวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรประมาณเนี้ย ของ Aulto ก็มีเนี่ยนะเป็น แชมพูแล้วก็ครีมนวด แล้วก็ที่โกนหนวด ยาสีฟันโฟมล้างหน้าแล้วก็สบู่อาบน้ำนะ แต่ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละเป็นเซตประมาณนี้แหละตะกร้าแล้วก็พวกของเนี้ยถือมาจากห้องตัวเองแล้วก็อาบน้ำนะ อืม พอเห็นถือเงี้ยรู้เลยเป็นเด็กหอของโรงเรียนแน่นอน แต่หลายที่ก็เป็นอย่างนี้นะเท่าที่เห็นมาของหลายๆคน ไปเดี๋ยวอาบน้ำแล้ว สวัสดีครับผม Aulto นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป vlog หนึ่งวันนะของ Aulto เองตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วนะ เดี๋ยวแผนวันนี้ก็คือเดี๋ยวไปที่สถานีหลักของเมืองสถานีรถไฟนั่นแหละ เพื่อไปซื้อตั๋วชินคันเซ็นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าสถานีรถไฟใกล้ๆโรงเรียน Aulto เป็นยังไงแล้วก็เมืองที่ Aulto อยู่มันน่าอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ย ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวเริ่มออกเดินทางแล้วตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าๆนะมีแววว่า ช่วงบ่ายโมงฝนน่าจะตกด้วย ตอนนี้ก็แดดยังออกอยู่นะนอก แต่ว่า มีแววเหมือนว่าฝนจะตกละ ไปเดี๋ยวเริ่มออกเดินทางกัน หลังโรงเรียนก็คือจะเป็นโซนบ้านคนหมดเลยนะ มีทั้งเซเว่นแล้วก็มี สถานีไปรษณีย์ตรงข้างหน้า ตรงเนี้ย เป็นสถานีไปรษณีย์ ข้างหน้าเราตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนะ มาซื้อตั๋วผ่านตู้แบบนี้เลย สองร้อยสี่สิบเยน ได้ตั๋วมาแล้วเป็นตั๋วแบบ กระดาษอย่างเงี้ยแหละเก่าๆเลย ถ้าเป็นในโตเกียวเนี่ยก็จะมีเป็นใช้โทรศัพท์สแกนได้นะแต่ว่าต่างจังหวัดจะทำไม่ได้ ตัวประมาณนี้ รถไฟก็อีกประมาณ ยี่สิบนาทีนะยังไม่มา เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆสถานีรถไฟ รอบสถานีรถไฟก็มีแต่บ้านคนนะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ สถานีรถไฟทุกที่อ่ะ จะมีเป็น ที่จอดจักรยานเพราะว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ คนใช้จักรยานเยอะนะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแต่ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็ อาจจะไม่ใช้นะเพราะว่ามีรถไฟเยอะอยู่แล้วแต่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันไกล ก็ต้องมีไม่รถก็รถจักรยานแหละ Aulto ก็มีคันนึงนะ จักรยานเยอะมาก จักรยานที่จอดตรงนี้มีหายด้วยนะ เคยมีเพื่อนที่เป็น ยี่โรงเรียนเดียวกันนั่นแหละ ทำจักรยานหาย ก็คือจอดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วโดนขโมย ก็ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากแจ้งตำรวจไปว่าจะเป็นไงต่อ ส่วนเรื่องตารางรถไฟก็ เช็คได้จากแอปในโทรศัพท์นะ อย่างว่าพี่จะถึงก็คือยี่สิบเจ็ด ตอนนี้สิบหกในประมาณสิบนาทีรถไฟก็จะมาละ เห็นไหมประมาณชั่วโมงละคัน มีไม่เยอะเลย ส่วนทางรถไฟข้างในก็ เป็นอย่างนี้แหละเด็กๆแล้วประเด็นคือไม่มีพนักงานเลยนะเห็นไหม วิธีการเข้าไปก็คือเดินเข้าไปเลยแบบถือตั๋วเดินเข้าไปแล้วก็สถานีปลายทางมันจะมีเป็นเครื่องนะก็ตัวใส่เครื่องไปส่วนเข้าก็คือไม่ต้องทำอะไรก็เดินแค่ถือตั๋วเข้าไปเลย มันก็แปลกๆเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาละเดี๋ยวไปนั่งรอดีกว่า ไป แพลตฟอร์มที่เราจะไปขึ้นก็คือฝั่งนู้นนะ วิธีการข้ามก็ มุดใต้ดินลงไป ถ้ามีกระเป๋าเดินทางหนักๆนะลำบากมาก ไป นั่งประมาณสิบนาทีนะจากสถานีเนี้ยไปสถานีใหญ่ของเมืองนากาโน่นะ หาที่นั่งไป หิมะตกค่อนข้างแรงนะข้างนอกอะดูดิ อันนี้เราถึงปลายทางเรียบร้อยละ แถวนี้ก็เป็นสถานีใหญ่ที่สุดแล้วนะชื่อว่าสถานีนากาโน่ เป็นเมืองใหญ่สุดแถวนี้แหละ แล้วก็ ส่วนตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ยที่เป็นกระดาษนะ ทางออกก็จะมี เครื่องขย่อนแบบนี้แหละ ก็ใส่ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ออกไปได้เลย สถานีรถไฟที่ญี่ปุ่นมันถือเป็น แหล่ง community mall ไปในตัวนะ บางที Aulto ไม่รู้จะทำอะไรก็มาเดินเล่นที่สถานีรถไฟก็เหมือนกันแหละ ถ้าแบบพูดอย่างนี้ที่ไทยก็คงงงใช่ไหมว่าเดินเล่นสถานีรถไฟมันจะมีอะไรให้เดินเล่น ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นมันก็จะมีของกินมีร้านค้าอะไรเงี้ย เหมือนเป็นห้างดีๆนี่เอง นี่ก็จะเป็น พวกร้านขายของฝาก สถานีรถไฟทุกที่จะมีที่ขายของฝากแบบนี้หมดเลย ถ้าแบบจะซื้อของฝากอะไรเงี้ยแล้วไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะ ไปสถานีรถไฟเลยมีให้ซื้อแน่นอน นี่ก็เป็น ห้างที่อยู่ในสถานีรถไฟนะ มีห้าชั้นอ่ะ ถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่เลยนะ แต่ละคนอาจจะงงว่า จะซื้อตั๋วรถไฟทำไมต้องมาซื้อที่สถานีใหญ่ ที่สถานีใหญ่เนี่ยจะมีรถไฟเป็นรถไฟเร็วนะที่ชื่อว่าชินคันเซ็นอ่ะ เดี๋ยวโต้ต้องซื้อตั๋วไปที่โตเกียวไง นี่นะที่เราต้องมาซื้อ ตั๋วรถไฟใช่ไหมชาวต่างชาติเยอะมาก ดูดิ คนอย่างเยอะ คือที่ Aulto ต้องไปซื้อกับคนนะเพราะว่าโต้มีตั๋ว ลดราคาของเด็กนักเรียนที่ญี่ปุ่นไง ถ้าสมมติถ้าซื้อปกติอ่ะก็คือซื้อผ่านตู้พวกนี้ได้เลยนะไม่ต้องต่อคิวยาวแต่ว่าของโต้ต้องการใบลดราคาแหละเดี๋ยวต้องไปต่อคิวก่อนนะ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วชินคันเซ็นมาเรียบร้อยนะ รอคิวนานมากประมาณยี่สิบนาทีอ่ะเห็นปะคนเยอะมาก ทั้งคนญี่ปุ่นเองแล้วก็ทั้งต่างชาตินะ ช่วงนี้แบบมันเป็นหน้าเล่นสกีด้วยแหละ เขาก็เลยต่างชาติก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษนะ ชั้นล่างสุดของสถานีรถไฟก็เป็นแหล่งของกินนะเดี๋ยวพาเข้าไปดู ก็เป็นห้างเหมือนอันแรกแหละ เหมือนข้างบน แต่ว่าโซนนี้ก็เป็นโซนของกินนะกลิ่นหอมมาก มีร้านไทโกยากิอะไรประมาณเนี้ย ข้าวกล่อง ร้านไอติมก็มีนะ อยู่ที่สถานีรถไฟคือไม่อดแน่นอน ของน่ากินนะ แต่ดูแพงอยู่นะ ตรงนี้ก็มีสตาร์บัค เมื่อกี้ไปมูจิมาแล้วก็ได้เป็น ซอสกะเพรา ข้างในร้านมันถ่ายไม่ได้อะ ก็เลย อะไรมาถ่ายดูว่าเออซื้อซอสกะเพรามาเดี๋ยวเย็นนี้ทำกะเพรากินดีกว่า สองร้อยเก้าสิบเยนนะ เกือบร้อยบาทอะแค่ซอสอะ คลิปนี้เหมือนพามาเดินเล่นสถานีรถไฟเลย ไม่ค่อยอยากเดินออกไปข้างนอกสถานีเท่าไหร่เพราะว่ามันหนาวนะ หิมะมันตกแรงอ่ะตอนแรกคิดว่าวันนี้หิมะจะไม่ตก เศร้าเลย เดี๋ยวเดินไปซื้อตั๋วกลับละ แล้วที่นี่รถตั๋วรถไฟอ่ะราคาแพงกว่าที่โตเกียวอีกนะ รถไฟมีน้อยไม่พอ ค่ารถไฟยังแพงอีกค่าตั๋ว
お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れにご注意ください。
ถึงห้องสักที บ่ายสามครึ่งนะตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปก็คงไปหุงข้าวแล้วก็ทำอะไรกินแหละเริ่มหิวแล้ว ตอนมื้อกลางวันกินไปแค่ซีเรียลเอง หิวข้าวแล้วไปหุงข้าวดีกว่า เรียบร้อยนะนะกะเพราของเรา สีใช้ได้อยู่นะ อ่ะฮ่า ไม่ได้กดอัดไว้ สรุปก็คือ หลังจาก การผัดเสร็จแล้วก็ไม่ได้กดอัดทิ้งไว้นะ เศร้าเลย ก็หลังจากที่ผัดเสร็จนะก็ลองกินแล้วรสชาติเออก็เหมือนกะเพราดีเหมือนกะเพราที่ไม่เผ็ดนะทำเพื่อคนญี่ปุ่น แล้วก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะพาไปทำอะไรแล้วเจอกัน ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกัน